สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้กำลังใจสาวไทยแล้วก็พูดคุยหลังเกมกันสักนิดนึงนะครับ หลังจากทีมชาติไทยแพ้ทางด้านอเมริกาไป สามต่อศูนย์เซตแน่นอนแหละครับ เป็นเกมที่ทีมชาติไทยก็อาจจะเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หมดแรงไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่แน่นอนครับ คลิปนี้เรามาให้กำลังใจสาวไทยกันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับ รถยนต์ Suzuki นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอกย้ำความ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยพ่ายแพ้อเมริกาไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ โดยรูปเกมก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราสู้อเมริกาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่พอเซตสองเซตสามผ่านไปเนี่ยต้องยอมรับกันจริงๆว่าอเมริกาแข็งแกร่งกว่าเรามากๆครับ เราไม่สามารถต้านทานความใหญ่ความรวดเร็วของอเมริกาได้ครับ มีทั้งความเร็วและความหนักนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ทีมชาติไทยของเราก็ได้พักไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลอย่างมากเลยนะครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของอเมริกาได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้เพื่อนๆคงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าในเรื่องของจุดบกพร่องข้อดีข้อเสียเป็นแบบไหนในเกมนี้ Oaker ขออนุญาตไม่พูดถึงกันแล้วกัน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการให้กำลังใจกันครับ ก็ยังไงเราก็ร่วมเชียร์กันต่อไปนะครับ โอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยยังไงก็ยังจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเราได้ ถึงแม้ว่าการเจออเมริกาเนี่ยผลงานมันจะไม่ดีแต่โอ๊คเชื่อว่าเกมที่เราเจอกับเซอร์เบียเนี่ยครับ มันก็น่าจะยังพอมีโอกาสที่เราจะได้เซตนะ อาจจะไม่ได้หวังถึงการชนะนะครับ อาจจะหวังถึงการได้เซต ซึ่งโอ๊คมองว่าทีมชาติไทย ได้พักเต็มๆ ได้พักเต็มๆ หนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันกว่าๆด้วย เพราะเราจะแข่งอีกทีนึงเนี่ย เจ็ดโมงเช้าของวันเสาร์ ซึ่งแน่นอนครับทีมชาติไทยโอ๊คว่าทำได้นะ ในการเจอกับเซอร์เบียครับ เราลุ้นเซตไว้ก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะไปลุ้นชนะเนี่ย เดี๋ยวยกไว้ก่อน ดู performance ดูฟอร์มวันนั้นว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้กำลังใจกันครับ แน่นอนเลยครับ เกมกับอเมริกาเพื่อนๆอาจจะมีอารมณ์ที่ว่าเล่นไม่ดีบ้างอะไรแบบนี้ โอ๊คมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วในเกมนะครับ แต่โอ๊คมองว่านักกีฬาทำเต็มที่แล้วครับเพื่อนๆ ถึงเวลาตอนนี้คือเวลาการให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ โอ๊คมองว่าส่งแรงใจให้สาวไทยเยอะๆ โอ๊คเชื่อว่าทุกคนเสียใจครับ ทุกคนไม่อยากให้มันผลงานไม่ดีหรอก แต่ว่าด้วยการจัดตารางที่เป็นแบบนี้อาจจะต้องยอมรับตรงนึงว่าโอเคแหละ ต่อให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะสู้อเมริกาไม่ได้ แต่ว่าด้วยการจัดตารางแบบนี้ครับ และการเจอเยอรมันที่หนักอยู่แล้วนะ ตัวสูงใหญ่อยู่แล้ว มาเจอกับอเมริกาในการพักไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงเนี้ย โอ๊คค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกับทางด้านของสาวไทยพอสมควร โอ๊คมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ กำลังใจส่งกันไปเยอะๆนะครับอารมณ์ในเกมมีได้แต่มันจบเกมไปแล้วเราให้กำลังใจกันดีกว่าแล้วเรามาดูกันครับว่าการเจอเซอร์เบียจะเป็นอย่างไรการเจอโครเอเชียจะเป็นอย่างไรนะครับโอ๊กยังเชื่อว่าทีมสาวไทยยังคงเต็มที่อย่างแน่นอนและโอ๊กมองว่าโอกาสที่เรา จะยังพลิกล็อกนะชนะเซอร์เบียได้ถามว่ามีไหมมันก็ยังพอมีถึงแม้มันจะน้อยนิดก็ตามแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆส่งแรงใจแรงเชียร์ส่งพลังบวกไปให้สาวไทยโอ๊กเชื่อว่าพวกเขาต้องได้รับอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและนี่ก็คือการพูดคุยกันให้กำลังใจสาวไทยก็แล้วกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ